너도 생각나니? 함께였던 그때 우리 그땐 둘이 아프지만 설레였었던 정말 오랜만에 널 보게 되니 생각이 나. 풋풋하고 어렸던 우리가.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันพิเศษนะคะ แก้วจะไปหาเจมุ้ยนะคะ ก็คือนางกลับมาจากฮ่องกงแล้วนะคะ กลับมา2อาทิตย์เท่านั้น ไม่ได้กลับมานาน อาจจะมีเสียงเด็กแว้นตรงนี้นิดนึงนะคะ ใครที่ติดตามคลิปที่แล้วไม่กี่คลิปนี่แหละ เพราะว่าในช่อง vlog เราไม่ได้ทำคลิปบ่อยมากนะคะ คือปีที่แล้วมั้ง ก็เพิ่งกลับมาแล้วก็นัดเจอกันแล้วจริงๆแล้วแก้วยังไม่ได้ไปหานางที่ฮ่องกงเลย เพราะว่ามีเหตุนิดหนึ่งที่แบบว่าอาจจะต้องไปปีหน้าหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้คือเราก็นัดเดทกันนะคะ ตามภาษาหญิงๆก็ไม่แน่ใจว่าจะไปไหนกันบ้างแต่ที่เดิมอะสยาม ก็คิดอะไรไม่ออกก็ไปสยามนะคะ วัยรุ่นก็เงี้ยแหละโอเค เดี๋ยวเราจะพาออกไปกันแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เจอแล้วค่ะ ไม่สนใจ
อยู่
นี่นะคะ ไม่เจอกันนานมาก ดูสวยขึ้น
สวยขึ้นเหรออ้วนขึ้นนะ ดูขาดิ
จะไปเอเชียทีค
แต่เดินสยามก่อนนะคะ
เดินสยามก่อน แต่จะบอกว่าคือนี่นะคะ กลับมาจากฮ่องกงใช่ไหม แต่นี่ค่ะ อยู่ไทยแต่ไม่เคยไป
ใช่แล้วนี่คนนี้บอกให้คนนี้พาไปคืออะไรอ่ะ
คือไปไม่ถูกพาไปหน่อยอะคนนะคะกำลังจะไปมาบุญครอง และจะสารภาพว่าแก้วไม่ได้ไปมาบุญครองมานานมากแล้วนะคะ แล้วนี่ค่ะนางไป vlog เป็นภาษาฮ่องกงไม่ได้เป็นภาษาจีน
ประกาศ ปากประกาศให้ทุกคนในฮ่องกงรู้แล้วว่าแก้วไปไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก คือรู้จักมาบุญครองก็ว่ากันไปนะคะเดี๋ยวก็จะพาทุกคนไปนั่นแหละหลาย ๆ ที่วันนี้ยาวๆ เพราะว่าวันนี้เรามาตอนบ่ายแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่า ทำอะไรเกรงใจมินิเมาส์ด้วยนะ
呢袋嘢阿嬌俾我嘅，ก็จะถ่ายฉัน咁咧入邊咧有呢啲，
มัวแต่เมาส์นะคะ
有。
ออกจากอีแพนบอยแล้ว ซึ่งไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวให้ไปดูในช่อง vlog ของเจมุ้ยเขานะคะ คือเขาก็ถ่ายไว้เยอะเลย ไม่ใช่ช่อง vlog คือนางมีช่องเดียวช่องหลักของนางนะคะงงทางนะคะ เป็นคนที่อยู่กรุงเทพแต่ไม่รู้ทางเลยสักนิดหนึ่งนะ อันนี้เป็นทางลัดที่เราจะไปมาบุญครอง MBK ทั้งสองคนก็จะไม่ค่อยพูดกันนะคะก็จะถือกล้องตลอดเวลา <laughs> แล้วก็จะแบบพูดกันผ่านกล้องนะคะแล้วก็ไปดูกันเองว่าพูดอะไรบ้างนะคะสำหรับในทริปนี้ <laughs> มันจะเป็นทางแบบนี้ แก้วเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่เคยมาเหมือนกันแหละโถ แอบถ่ายนะคะคนนี้นะคะดูนางนะคะ คือเดินไปแล้วรอบหนึ่งนะคะเดินอีกนะคะคือเดินวนไปวนมา <laughs> นี่คือเบื้องหลังนะคะ vlog ของนาง ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้างนะคะที่เขาบอกว่าเป็น MBK ซึ่งแก้วคิดว่าตอนแรกเป็นคิดว่าเป็นไอ้แพลตินัม แต่มุ้ยบอกไม่ใช่ <laughs> บ้าเหรอ <laughs> ชอบดุอ่ะคนไม่เคยมา
เรียกว่าอย่าใส่ร้ายกัน
<laughs> โอเคนะคะก็ข้างหลังก็อย่างที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้แล้วก็จะมีพวกหลาด แบบนี้เจ๊ก็อยู่ที่ ยาโยอิแต่ว่าไม่ได้มากินค่ะ เจ๊เขาค่ะมาซื้อแก้วน้ำแล้วก็ถาม แก้วน้ำนี่ค่ะแบบนี้จะให้ดู นี่นะคะคนฮ่องกงฝากซื้อขนาดเราอยู่ไทยเรายังไม่รู้เลยว่าเขามีแก้วแบบนี้อยู่นะคะ ก็นั่งรอก่อนเดี๋ยวก็จะไปกินงานกินต้องมานะคะวันนี้เปลี่ยนจากบาร์บีคิวพลาซ่านะคะเป็น food court <laughs> สองคนก็จะยังไม่พูดกันเหมือนเดิมนะคะณตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะหาของกินก่อนโอ้ตอนนี้นะคะเราก็รอเจมุยนะคะไปซื้อผัดไทยอยู่ก็นางก็พยายาม แนะนำประเทศเราอย่างดีงามนะคะโดยการที่สั่งอาหารไทยมาโชว์ชาวฮ่องกงนะคะมาแล้วกำลังเมาส์อยู่เลยว่านางกำลังแนะนำประเทศเราอย่างดีงามนะคะนี่เอ้ยนี่อะไรอ่ะผัดไทย
ไข่ไข่กับหอยทอด
แต่อันนี้อ่ะ
หอยทอด
หอยทอด
หมดแล้วนะคะ100 บาท
ประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวก็ตาเจ้นะคะไปซื้อบ้างแล้วของกินเรามาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะสองคนเราจะสว่าปามหมดนี้ ข้าวหมกไก่ต้องบอกไหมอันนี้คืออะไรคะนักเรียนข้าวหมกไก่ เย็นตาโฟผัดไทยหอยทอดนะคะน้ำซุปแล้วก็เจมุ้ยมุมสูง <laughs> ผ่านไปคือแบบหลายชั่วโมงมากค่ะตอนนี้กี่โมงแล้วคะเจ๊
6:10 นะคะ
<laughs> เราเมากันนานมากคือนานมากๆคือกินข้าวหลายชั่วโมงเกินไปเดี๋ยวเราจะไปเอเชียทีคกันนะคะทุกคนเย่เย่เย่ตื่นเต้นจุงเบย
คนอยู่ไทยยังไม่เคยไปเช่นเลย
อยากไปแต่ไม่มีใครไปด้วยปะวะ จริงๆแล้วแก้วคิดว่ามาบุญครองไม่ใช่แบบเนี้ยคือแก้วเคยมาตอนเด็กไงแล้วแบบภาพแบบเนี้ย คือเราคิดว่าเหมือนสยามพารากอนเราเขินมากนะคะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเอเชียทีคกันแล้วนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด ค่ะเพราะไม่อยากจะถ่ายเจาะจงเพราะว่ากลัวแบบบางอันเขาไม่ให้ถ่ายเข้าไปอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยจะถ่ายแต่หน้าตัวเอง มุ้ยหายไปไหนอะ หามุ้ยนางก็ถ่ายคลิปของนางไปนะคะก็มี อันนี้ก็เขาจะเป็นแบบว่าเสื้อผ้ารุ่นแม่ แล้วนี่ ลงนี่ลงนี่ ก็กำลังจะไปขึ้น BTS นะคะไป BTS สะพานตากสิน
Yes
นี่เป็นไงรู้ทางด้วยจริงๆแล้วคนนี้กระซิบ
ใครเป็นคนบอก
ก็นั่นแหละไปทางนั้นแหละเดี๋ยวก็จะพาไปว่าไปยังไงนะคะนี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่ไป ถ้าไม่ตื่นเต้นนี่โทษคนข้างๆค่ะ
너인 줄
BTS
นี่ก็จะวอล์กนะคะนี่ก็แกล้งนางนะคะเรากำลังจะไปขึ้นเรือกันแล้วแกตื่นเต้นจุงเบอร์ ยมุ้ยมันสวยฉันจะไม่ส่องมันเยอะ
몰랐어. 대체 이게
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากค่ะขึ้นเรือครั้งแรก
ขึ้นเรือเอเชียทีคนะคะน่าเอเชียทีค เป็นเรือฟรี เร็วๆไปหาที่นั่ง
얼마만이야. 살도 많이 빠졌네. 안경
ก็อยู่บนเรือกันแล้วนะคะตื่นเต้นมากนี่เป็นครั้งแรกที่เราหน้ามันวาวนะคะไม่ใช่ค่ะคือจะบอกว่าตอนนี้คือนั่งมาประมาณ เกือบถึง10 นาทีได้นะ ก็ใกล้ถึงแล้วแหละ เฮยู
은 벗고 다니나 봐. 그때보다 더 눈이 커져 보여서 좋아. 여전히 귀가 빨개지는구나. 주머
เราอยู่ที่เอเชียทีค <laughs> ถึงแล้วนะก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ก็ดีนะเดินสบาย
เดินสบายไม่เบียดนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนี่
จึนจึนจึน
เดิ นใครต้องการอยากดู <laughs> เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่า โอ้ยแกอยากขึ้นมากเลยนะ ตื้อดื้อดืน
300 บาท
บอกว่าค่าขึ้น300แกไม่แน่ใจว่า300นี่ เขาหมุนแค่รอบเดียวเปล่าถ้าหมุนรอบเดียวก็ถือว่าแพงสำหรับคนไทยเนาะแต่ว่ามุ้ยบอกว่าที่ฮ่องกงเท่าไหร่นะ
200 เหรียญค่ะ
ตีเป็นเงินไทยก็มุ้ยบอก800เท่าไหร่นะ800 900 900 บาท
900อ่ะตีเป็นเรทตอนนี้นะ
แต่คืออันเนี้ย 300
แก ให้ดูข้างหลังไอ้คันนั้น
นี่นะคะเจ๊แกนะคะคือตื่นเต้นกับคันนั้นมาก จงดูคันนั้นนะคะคันนั้น <laughs> อย่าให้
ใช่เรื่องเหรอใช้โกโปรมาชี้
ไอ้ยะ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 
머니에 손 넣고서 걷던 습관까지도 너도 생각나니?
ข้างหลัง
ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงข้างล่างเขาเรียกว่าสวรรค์
ขึ้นแท่นรอขึ้นไปรอดีกว่า
ขึ้นแท่นใช่ เรารอขึ้นอยู่นะคะ อยู่ตรงนี้
ให้ดูตัว
ตัว
ปิดละ
อยู่ข้างในแล้วนะคะ เรากำลังจะลอย จะบอกว่าข้างในเป็นแอร์แหละ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าปกติ
ไฮโซ
แถวบ้านไม่ได้เป็นแอร์แบบนี้นะจ๊ะโย ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกัน ขึ้นแล้ว เย้ๆปิดไฟอุ้ยแก
ทำไมตะกี้ไม่ปิดตั้งแต่แรกวะ
สวยมากอุ้ยสวยมากกรุงเทพเรา
พี่เห็นแค่เอเชียทีคได้ไหม
함께였던 그때 우리 그땐 둘이 아프지만 설레였었던 정말 오랜
เราไม่แน่ใจว่าเรากำลังจะถึงรอบสุดท้ายกันแล้วหรือเปล่านะคะ เราสองคน
มีคนฉี่จะราดแล้วนะคะ
กลัวมากคือแบบพอไปขึ้นอันสูงๆแล้วแบบฉันกลัวอย่าเพิ่งให้เขาจอดเลยขอไปอีกรอบนี่คือรอบที่
เออขอเถอะ
4คือ250 บาทแต่ว่าเรานั่งกันได้ประมาณหลายรอบอยู่อันนี้คือถ้าขึ้นไปอีกก็คือรอบที่4แล้ว
ใช่ใช่คือลุ้น
คือมันเร็วมาก
แต่มันวิ่งเร็วมากอะคือ
วิ่งเร็วอ่ะจริง
ถ้าจะช้ากว่านี้ก็จะดีนะ
ใช่มันจะชมวิวได้แบบนี่นะคะคือวิวที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ วิ
แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
แม่น้ำเจ้าพระยา
만에 널 보게 되니 생각이 나. 풋풋하고 어렸던 우리
นะคะหลังจากที่เราไปขึ้นที่สูงแล้วหัวเหอฟูมากเพราะว่ากลัว เรามาอยู่ที่ร้านของกิน
Bread Corner
มือสั่นด้วยค่ะกลัว คืออะไรคะ
คือจะบอกว่าตอนมาถึงเนี่ยบอกแกมันมีชิงช้าสวรรค์ด้วยนี่เขาเรียกชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมแกบอก แกก็บอกว่าเฮ้ยแกไปนั่งกันไอเราก็เลยคิดว่ามันไม่กลัวความสูงขึ้นไปถึงปุ๊บแกฉี่จะลาด
กลัวมาก หัวฟูแล้วเหงื่อแตกพักๆๆเลยนะคะกลัวความสูงนะคะแต่ว่าพอขึ้นไปแล้ว
แต่พอ ไม่กลัวความสูงนะขึ้นไปแล้วกลัวนะแต่พอลงมาก็แบบแกมันแป๊บเดียวเองอะ
โอ้มันช้ามันแบบว่ามันเร็วไปนะคะยังไม่หายแบบยังถ่ายรูปไม่เสร็จเลย ตอนนี้เราก็รอกินกันก่อนนะคะตอนนี้
จะแฉอีก
จะแฉอะไรอีกคะ
ตะกี้เดินเดินแก เราหาอะไรเล็กๆกินก็ได้เดินผ่านป้ายนี่ค่ะ ป้ายนี่ค่ะ ขนมปังมันบอก
เล็ก
พูดยังไม่ทันขาดคำแกอันใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้นะ
ขี้เมาเนาะเจมุยขี้เมาเนาะ
가
กินเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเดินกันต่อนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็จะมีของขายเยอะแยะ แต่ว่าตอนนี้แก้วกำลังจะหาชุดอยู่ ก็มีเพลงแบบว่า เยอะแยะไปหมด แต่ว่าต่างชาติเยอะกว่าคนไทยมากนะคะ ดูนางทำ ดูนางทำ <laughs> ใกล้ๆตรงนี้ ชิงช้า นะคะ นี่คือ ทางแข่งรถของเด็กนะคะ ไม่ใช่ทางของเรานะคะ สองคน
เดี๋ยวเรา
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วคะ จะ3 ทุ่มแล้วปะ
ใช่ จะ3 ทุ่มแล้ว
จะ 3 ทุ่มแล้วยังอยู่กันค่ะ ยาวนาน ถ้าอยู่สยาม
คือนั่
นี่ก็คือสยามปิดเหมือนเดิม
งกันแบบถ้านั่งแช่ปุ๊บนะยาว
เมื่อกี้ก็นั่งยาวอีกแล้วเดี๋ยว
แค่จะแวะของกินแบบอะไรเล็กๆน้อยๆแค่นั้นแหละนั่งไป
ยาว
ยาวค่ะ
เดี๋ยวจะดูเสื้อผ้า แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เอานะคะ
ค่ะ
ช้างตูอยู่ไหน ช้างตูอยู่ไหน ช้างอยู่นี่ โหลตอนนี้นะคะ เราอยู่ในย่านของ เจริญกรุง เดิน มีช้างด้วยนะคะ นี่ค่ะ ช้างตัวเบ้อเร่อเลย
ช้างแก้วเจอช้างของแก้วแล้วนะคะ
ช้างกูอยู่ไหน ช้างกูอยู่นี่ <laughs> กล้ามากเลย เดี๋ยวเราจะหาของกิน <laughs> ของกินอีกแล้ว กินทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ ไม่ เราจะหาแค่น้ำกินเบาๆ ไม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย น่ารัก ยิ้มด้วย
ถ่ายวิดีโอเต้นต่อเร็ว
เจออะไรคะเจ๊
เสื้อที่ มันจะติด
มันเต้นเนาะ
มันจะเต้นตามจังหวะเพลงอ่ะ
แปลกดี แก้วก็ไม่เคยเห็นนะ เต็มไปหมดเลย แล้วถ้า
ฉันไม่เอา
ไป เราเจอแสงไฟที่จะทำให้หน้าเราสว่างสดใส นะคะ นี่เกาหลีอยู่นี่ค่ะ เกาหลีค่ะ เราควรจะคล้องกุญแจกันตรงนี้นะคะ อันยอง อุ้ย เหมือนอยู่เกาหลีนะคะ ตอนนี้ เราจะไปเล่นเครื่องแบบนี้ เดี๋ยวไปดูกัน อ๋อ เขาก็จะให้เล่นอยู่ที่ฝั่งของใครของมัน เครื่องก็จะ เยอะอยู่ ก็คือ250อันนี้เล่นได้250เล่นได้2คน
เล่นได้นานแค่ไหน
เครื่องนี้กัน อ้าวคันนู้นนะคะไม่ใช่คันนี้นะคะ
อันนี้อะค่ะ
อันนี้เด็กเข็มขัดไม่ได้ ต่างคนต่าง vlog นะคะนี่คือ อะไรกัน
แล้วก็มันก็จะมา
이렇게 우리 다시 만났구나. 어색하게 처음 만난 날 그때 그
คันนี้คือนั่งเหมือนแบบว่าลูกอ่อนเลยนะ ตายแล้ว มันเป็นแบบโค้งๆนะคะ แก ก็ไม่รู้ว่า GoPro เราเห็นหรือเปล่าเราเลยถ่ายอันนี้สำรองไว้นะจ๊ะนางโชว์ skill มาก ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเรานั่งอยู่ที่อะไร
เดี๋ยวให้ดูดิโอ้
นี่
คนจะชน นี่ให้ดู
นะคะเราสองคนก็แบบว่านี่ก็นั่งเป็นลูกมือเพราะว่าเล่นไม่เป็นนะคะให้ดูมุมสูง
ชิงช้าสวรรค์เย้เอาไปข้างหน้าครับ ขอเบรกแป๊บนึง
โอ๊ยเดี๋ยวคนดูงงหัว มันเก่ง พอแล้วคนดูงงหัวแล้วว่าบรรยากาศคือดีมากทุกอย่างคือดีงามนะคะตอนนี้เราอยู่วิวแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวจะพา
เอเชียทีคนะคะ เอเชียทีค
เดินมาค่ะแต่อย่าซูมลงข้างล่างนะคะเพราะว่าแม่น้ำดูแบบว่าดูดำมากจริงเพราะมืดแล้ว
นี่ แหมก็มันมืด
นะคะมองออกไปตรงนี้
บรรยากาศดีเหอะ
บรรยากาศดีและจะบอกเราภูมิใจในชิงช้าสวรรค์มากเพราะว่ามันสวยมากจริงๆ
ไหนคะชิงช้าสว่างตื่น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 
เชิญดูทางนี้ ริมฝั่งนู้น เราจะมองเห็นวิวนู่นนี่นั่น เฮ้ยก็มาก็ดีเนาะแล้วก็เรือฟรีด้วยนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าไม่เล่นไม่กินแค่มาเอาบรรยากาศก็โอเคแล้วจริงๆ
ตื่นตื่นตื่น
ค่ะเราสองคนกำลังจะกลับกันแล้วแต่คือหน้าเราสองคนคือแบบ
ทอดไข่ดาวได้คนละฟองสองฟองอะไรอย่างงี้
ทอดไข่ดาวนะคะอันนี้ก็นั่งในเรือ
รอกลับนะคะ
รอกลับตอนนี้4 ทุ่มแล้ว
คืออยากจะบอกว่าตรงเนี้ยตะเกียมีแมงสาบอยู่ตัวหนึ่งตอนนี้คือระแวงกลัวมันแบบถ่ายไปมันปุ๊บขึ้นมา
แมงสาบโชว์เกาะหัวนะคะเกาะหัวมุ้ย โอเคเราจะบ๊ายบายเอเชียทีค
그때 그 모습처럼 너도 생각나니? 함께였던 그때 우리 그땐 둘이 아프지만 설레였었던.